พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้จะมาถึงวันที่ยอด sub ของคาวบอยนั้นแตะหลักหมื่นแล้วนะทุกคน โอ้โห ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ช่วยกันสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อเป็นการฉลองเนี่ยเราจะเปิดศักราชใหม่ให้กับช่องด้วยซีรีส์เกม Mad Island บอกเลยมันสุดจริงๆ เรื่องความหลากหลาย เรื่องความเป็นอิสระและความโหดทารุณ อันนี้ผมต้องขอ trigger warning ให้ทุกคนได้เตรียมตัวกันเลยนะครับว่าเกมนี้มีความรุนแรงที่ขั้นสุดจริงๆครับ และก็มีเนื้อหาที่มันโหดอะบอกเลยว่าถ้าใจไม่ถึง ผมแนะนำให้ไปเล่นเกมอื่น ซึ่งเนื้อเรื่องครับผมขอเกริ่นเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนก็คือกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่มีกระตังนิดนึงมาสังสรรค์กันบนเรือจนเกิดอุบัติเหตุ เรือก็ไปชนเข้ากับโขดหินเหมือนไททานิกเลย ทีนี้ก็ไปติดเกาะกันนางเอกของเราครับที่ชื่อว่าน้องโยนาเนี่ยเขาก็จะต้องดิ้นรนเพื่อหาทางออกจากเกาะนี้ให้ได้ฮะก็ประมาณนี้เลยเนื้อเรื่องมีแค่นี้เลย ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นโดยน้องโยนาเป็นหลัก หรือจะเล่นโดยที่ผู้ชายคนนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ฮะถ้าทุกคนชอบในการที่จะเล่นตัวละครผู้หญิงนะก็สามารถเล่นน้องโยนาเป็นหลักได้เลยแต่ถ้าคนชอบเล่นผู้ชายเป็นหลักคุณก็สามารถเล่นตัวพระเอกของเราได้เลยนะครับสาเหตุที่ผมเลือกเล่นเป็นผู้ชายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคือความสบายใจครับความสบายใจเลยด้วยความที่ผมชอบน้องโยนาไงเราแบบเราโมน้องมากับมืออะใช่ไหมแล้วเราถ้าว่าเราเล่นเป็นโยนาแล้วเราแพ้เราพลาดท่าให้พวกคนป่าเนี่ยเราโดนคนป่าจับตอกนะฮะทุกคนมันเป็นภาพที่โหดร้ายทารุณมาก มันกึ่งกึ่ง NTR หน่อยๆผมก็เลยรู้สึกว่าเล่นเป็นผู้ชายดีกว่าปล่อยน้อง AFK ดีกว่าและถ้าหากว่า เราปล่อยน้อง AFK ไว้นานเนี่ยก็ไม่ดีต้องหมั่นมาดูแลน้องหาของเตรียมให้น้องด้วยนะเพราะว่าถ้าน้องโดนเลดบ้านแล้วคือแพ้นี่ก็คือ แหมจบไม่สวยโดนตอกเหมือนกันนะครับซึ่งคลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนพื้นฐานการเล่นรวมจนไปถึงการแจกสูตรเหมือนเคยเลยนะฮะและถ้าทุกคนชอบนะอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อเนี่ยคลิปหน้าผมก็จะมาสอนแบบ ทำ quest นะคือแบบเปิดด่านเปิดด่านเปิดบอสเพราะไอ้เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดหินตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยสอนที่อะไรเลยเขาไม่จับมือเลยคือจู่ๆแบบคุณผ่านพวกintro เขาก็จะโยนคุณลงเกาะปุ๊บแล้วมึงไปค้นหาเอาเองมันจะ feel แบบนั้นเลยมึงไปค้นหาเองนี่คือ map ทั้งหมดนะซึ่งก็ดำตึ๊ดตื้อนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครอยากให้ผมเล่นแล้วก็สอนว่าต้องไปทำ quest ตรงไหนเดินบอสยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วคลิปหน้าผมมาดูทำก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ว่านไปมาเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะฮะมาเริ่มกันที่หน้าต่างครับหน้าต่างก็จะประมาณนี้ใครที่เคยเล่น Don't Starve มาเนี่ยก็จะ get เลยนะมันจะคล้ายๆกันนะครับมันจะมีความเป็น Don't Starve นะตรงที่ว่ามีช่องเหมือนกันเนาะแล้วก็มีการ craft ของเหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้ก็เก็บไม้เก็บหินมา craft นู่น craft นี่ตรงค้อนนะครับก็ดูได้เลยแนะนำว่าอย่างแรกที่คุณควรทำคือขวาน รีบทำขวานแล้วก็ไปตัดไม้ ตัดไม้เสร็จแล้วมาทำโต๊ะ craft นะครับเหมือน Minecraft เลย ตรงนี้จุดนี้จะเหมือน Minecraft เลยพอทำโต๊ะ craft เสร็จปุ๊บคุณก็จะสามารถเข้าถึงพวกอาวุธอุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้ได้นะครับนะนี่คือการเล่นเบื้องต้น ตรง collection เนี่ยหลายคนอาจสงสัยว่าเออมันคืออะไรนะ collection เนี่ยถ้าหากว่าเราฆ่าบอสได้นะครับเกมจะประมาณนี้ฆ่าบอสได้แล้วเนี่ยเราจะได้คัมภีร์จากบอสมา ซึ่งมันก็จะมาอยู่ตรง collection เลยแต่คัมภีร์พวกนี้มันก็จะใช้ในการปลดล็อกสูตร craft ของที่มันแบบ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเราก็สามารถดูได้ว่าเออตอนนี้เรามีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าตอนนี้จะยังไม่มีอะไร เรายังไม่มีปัญญาไปสู้กับบอสนะครับ มาเข้าถึงส่วนตรงนี้ครับ ตรง equipment นะก็จะตรงตามตัวเลยอ่ะก็เป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ถัดมาครับ status ครับ ตรงนี้จะเริ่มลงลึกละ มีหน้าตาประมาณนี้ฮะ มี HP มี XP มีค่า stun stun นี่คือค่าเกรดการติด stun อ่ะสมมุติเราเนี่ยมีเริ่มต้นที่ 100 ถ้าศัตรูมันใช้พวกค้อนพวกอะไรเงี้ย มันก็จะลด stun แทนเลือด ถ้าเราแบบติด stun จนแบบค่า stun เราเหลือศูนย์เราก็จะหมดสตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีผลกับเราฮะ เพราะศัตรูมันจะตีเราเลย มันจะไปสนใจตรง HP ของเรา แต่ว่าไอ้ค่าเนี่ยเราไปใช้กับ NPC ได้นะครับ คือถ้าหากว่าเราอยากจับ NPC มาเป็นเมีย มาเป็นลูกน้อง มาเป็นทาสอะไรเงี้ย เราก็ต้องหาค้อน หาค้อนที่มันค่า stun เยอะๆไปตีมันให้ค่า stun มันหมด พอมันหมดสติแล้วเราก็จับอุ้มกลับบ้าน มันจะเป็นหลักการประมาณนี้นะครับค่า stun เนาะ ต่อมาครับจะเป็นค่า food ค่าอาหารค่าน้ำอะไรเงี้ยผมมองข้ามเนาะ ค่า attack ก็ตรงตัวฮะโจมตี ค่า speed ก็ speed นั่นแหละ การ์ดก็คือค่าป้องกันซึ่งไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนตรงค่า party capacity นะครับคือค่าจำนวนปาร์ตี้เราเนี่ยจะมีปาร์ตี้ได้สูงสุด 6 คนนะด้านล่างครับนี่จะเริ่มสำคัญละด้านล่างเนี่ยจะเป็นค่า status หลักๆ เลย ถ้าคือคุณ level up เนี่ยคุณจะต้องมาอัพมันเลย มันจะมีค่าเลือดค่า strength แล้วก็ค่า speed นะครับก็ตามตัวเลยเลือดตีแรงแล้วก็ว่องไว ถามว่าว่องไวเนี่ย มันส่งผลต่ออะไร มันส่งผลต่อการโจมตีนิดนึง แต่หลักๆเนี่ยจะคือการเคลื่อนที่ครับ ยิ่งถ้าเยอะเนี่ย คุณก็จะมีค่าเคลื่อนที่ที่ไว คุณจะวิ่งไวนั่นแหละเนาะซึ่งมันจะสูงสุดอยู่ที่ 5 มั้ง แต่คุณสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ movement speed limit เนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้5มันเวอร์ว่ะ เพราะว่ามันเหมือนบินได้เลยนะทุกคน คุณก็สามารถลดมันลงมาเอาเท่าที่คุณรู้สึกสบายใจนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าต่าง status นะครับ หน้าต่าง skill เนี่ยโอ้โหเยอะเลย อันนี้ต้องพูดกันเยอะเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นค่า skill ทั้งหลายทั้งแหล่นั่นเองครับทุกคนนะ โอ้โหเมื่อก่อนสมัยผมเล่น beta นะทุกคนโคตรเหี้ยเลย คือไม่แปลนะครับ คือไม่แปลนะญี่ปุ่นมาแบบตึบเลยต้องมาเดากันเองว่าเออมันหมายความว่าอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาแปลแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปล่อยลง Steam เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย มาพูดกันที่ข้อแรกครับ ข้อ self healing เนี่ย คือ skill เนี่ยครับสำคัญมาก คือมันจะช่วยในการ regen เลือดเรานะ คือถ้าเราออกจาก combat ออกจากการต่อสู้เนี่ย มันก็จะ regen เลือดเรานะ ประมาณนี้เลย ยิ่งอัพเยอะยิ่ง regen แรงก็ว่าไป ข้อที่2ครับ เป็น skill ที่ช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสกินอาหารแล้วเป็นพิษน้อยลงนั่นเองฮะ ถ้าคุณอัพเต็มเนี่ยคุณจะกินอะไรก็ได้ อยากจะแดกอะไรก็แดกเลย มันจะ feel นั้นเลย นะครับข้อต่อมาจะเป็นข้อ harvest จะเกี่ยวกับการปลูกผัก ผักจะโตไว เราเก็บผักได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้อต่อมาครับจะเป็นอันเนี้ยผมมองว่าสำคัญ มันคือช่วยทำให้เราหิวช้าลงนะ ทั้งสองอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยเราจะช้าลงเนาะพอพูดถึงเรื่องความหิวผมขออนุญาตกินก่อน เพราะถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันหิวมากๆเนี่ยเลือดเราจะลดและลดโหดด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับ observation เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skill ตาทิพย์ เป็น skill ตาทิพย์ที่แบบมองแล้วเห็นทุกสรรพสิ่งครับ คุณสามารถอัพมันไปเยอะๆนะคุณสามารถดูได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเลเวลของศัตรูเลือดทั้งหมดที่มันมี หรือค่า stun ที่มันมี หรืออายุมันเท่าไหร่ หรือขั้นสูงสุดเนี่ยคุณสามารถมองเห็นศัตรูได้เลย นะมองผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ผมไม่เคยอัพเต็มนะ แต่ประมาณว่า สามารถวิเคราะห์ศัตรูได้อย่างถ่องแท้เลยนะครับ Persuasive เนี่ยข้อต่อมานะครับคือการที่คือต้องบอกก่อนว่าระบบเกมเนี่ยถ้าหากว่าเราจะจับเขามาเป็นทาสเนี่ยเราต้องตีเขาให้สลบก่อน แล้วจับเขาไปขังเหมือนจับสัตว์ในเกม ARK เกมอะไรอย่างนั้นเลย จับเขาไปขัง แล้วคอยป้อนอาหารให้เขา จนกว่าเขาเนี่ยจะกลายมาเป็นพวกเราไอ้สัสยังกะจับสัตว์เลยไอ้เหี้ยนะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยครับทุกคน mechanic จะเป็นประมาณนั้นเนาะซึ่งมันจะใช้เวลาในการจับมาเป็นพวกเราเนี่ยค่อนข้างนานถ้าหากว่าเราอัพตรงนี้เนี่ยมันก็จะย่นระยะเวลาตรงนั้นให้แบบสั้นลงนะครับขั้นสุดท้ายนี่คือสั้นแบบสั้นจัดๆ 100% อ่ะนะ skill ต่อมาครับผมมองว่าเป็น skill ที่ไม่ควรอัพมากที่สุดละมันคือ skill ที่เพิ่มระยะในการสร้างบ้านให้ไกลขึ้น อ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากจะวางบล็อก บล็อกอะไรก็ได้เดี๋ยวผมดูก่อนมีอะไรให้ผมวางได้บ้างอ่ะ บล็อกอันนี้แล้วกันนะบล็อกกับดักนะครับ ผมจะอยากจะวางใช่ไหมเห็นไหมมันจะวางได้แค่นี้ เพราะระยะมันสั้น แต่ถ้าหากคุณอัพ construction ให้มันเยอะขึ้นเนี่ยไอระยะวงกลมเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นตามนั้นนะฮะถามว่ามันสำคัญไหมผมมองว่าไม่สำคัญ ถ้าผมอยากวางตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เดินไปดิ เดือดร้อนอะไรอ่ะกูก็วางได้ละ ใช่ไหม ไม่ยากเลย ไม่คุ้มต่อการอัพเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ฮะถ้าแต้มเหลือก็จัด skill ต่อมาครับ skill ต่อมาครับ skill carry นะ ถ้าเป็นเกมอื่นก็คงจะคิดว่าโอ้ยมันต้องเพิ่มช่องแน่นอนเลยสบายแล้วกูเก็บของได้เยอะขึ้นมันไม่ใช่ สำหรับ skill นี้เกมนี้มันคือการเพิ่ม NPC ทุยลิ้นเปรี้ยโทษทีครับทุกคนสำหรับเกมนี้ skill เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มจำนวน NPC ที่เราสามารถแบกกลับบ้านได้ ยิ่งอัพเยอะยิ่งแบก NPC ได้เยอะ มันจะมีphase หนึ่งที่ทุกคนจะต้องแบบ เออเอาว่าเราถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจับทาสมาเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะต้องแบบเดินหา NPC ที่ถูกใจแล้วกว่าจะเจอนะเว้ยทุกคนกว่าจะเจอเนี่ยพอเจอแล้วแบบเอ้ยเฮียแม่ง มีเยอะเลย อยากจะเอาไปเยอะๆก็เอาไม่ได้ เพราะว่าแบกได้คนเดียว ก็เนี่ยแหละฮะ skill ตรง carry เนี่ยจะมามีผลมากที่สุดเลย มันจะช่วยให้เราเนี่ยแบกได้มากขึ้น แต่ผมแนะนำต้นเกมเนี่ยไปอัพเกิน2นะครับอัพเอา 2 เพราะว่ามันจะช่วยในการ fast travel คือถ้าปกติเราแบกลูกน้องมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถวาร์ปได้แบบนี้นะ เราจะวาร์ปแบบนี้ไม่ได้ ถ้าหากว่าเราแบกลูกน้องไว้นะ แต่ถ้าหากว่าคุณอัพถึงขั้น2เนี่ยมันจะสามารถวาร์ปได้เลย ก็เอาง่ายๆก็คือคุณปักธงตรงนี้ปั๊บคุณก็วาร์ปมาเลย เอาคนมาเก็บแล้วก็วาร์ปกลับไปฟาร์มต่ออย่างเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว อัพถึงขั้น 2 แค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่ในมุมมองผมนะ skill ต่อมาครับเป็น skill หากินเลย2 skill นี้นะ Smash กับ Grapple เนี่ยมันเป็น skill หากินของสายบู๊ ต้นเกมเนี่ยถ้าใครอยากจะบู๊โหดๆเนี่ยผมแนะนำเลย2 skill นี้นะครับ skill แรก Smash เนี่ยมันจะมีผลต่อการโจมตี โจมตีหนักนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลย การโจมตีหนักของเกมนี้มันคือการกดตัว F นะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยถามว่ามันสำคัญยังไง มันจะเพิ่ม damage ในการโจมตีของเรา ยิ่งถ้าหากว่าเราอัพ skill เนี้ยนะ skill Smash เยอะเนี่ย โอกาสที่จะติด cri ด้วย skill เนี้ยมันก็จะเยอะขึ้น นะครับขั้นสูงสุดเนี่ยคือสามารถทับเดียวแล้วตัวแตกเป็นการ์ตูนเลย แตกเป็นการ์ตูนเลยนะสะใจชิบหายเลย นะครับ skill ต่อมา skill grapple นะครับ skill เนี้ยโคตรสำคัญครับ ซึ่ง skill grapple เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะ NPC ที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชายเนี่ยผมไม่สามารถไป grapple เขาได้นะ มันถามว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรคือเราไม่เกย์ไง <laughs> ใช่ครับ skill R เนี่ยมันใช้ได้กับผู้หญิงเท่านั้น มันจะเป็นการจับผู้หญิงแล้วก็ตอกน้องเขาสดๆตรงนั้นเลยนะครับถามว่าสำคัญยังไงสำคัญเวลาเราเจอพวกศัตรูที่เป็นผู้หญิงเนาะเราสามารถบายพาสการต่อสู้ได้เลย เราจับน้องเขาแล้วเขาก็ตอกตรงนั้นได้เลย พอน้องหมดสติแล้วเราก็อุ้มกลับบ้านได้เลยนะครับ ชิบหายแล้วผมโดนบุกบ้านเว้ย แม่งเอ้ยมันจะบุกบ้านอะไรนักหนาวะไอเกมเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งฮะต้องนอกบทนิดนึงคือ มันค่อนข้างที่จะไร้เหตุผลนิดนึงครับ คือแบบ ไอ้เฮียมันเพิ่งวันแรกอะมึง get feel วะมึงส่งคนมาบุกบ้านกูเฉยเลยเพื่ออะไรวะ แล้ววันแรกเว้ยต่อให้คุณพยายามแค่ไหนนะ มันก็จะต้องมีความแบบไม่พร้อมบ้างแหละ ไม่มากก็น้อยใช่ไหม มันจะแบบให้พร้อมตลอดเวลามันก็เป็นไปได้ยากเว้ยถามว่ามันสามารถรับมือพวกมันในวันแรกได้ไหมผมมองว่ามันเป็นไปได้นะ ถ้าคุณเตรียมตัวดีแบบ แบบไม่นอกลู่นอกทางเลยวิ่งตัดไม้เก็บหินแล้วก็เตรียมหอกไว้ในมืออย่างเงี้ยอาจจะสู้ได้แต่ก็ลำบากอยู่ครับเพราะว่าค่า STR ของเรามันต่ำไง STR เรามันต่ำมันก็จะตีเบาอะไรอย่างนี้เนาะเอาละพวกมันไปละกลับเข้าเรื่องครับ skill ต่อมาครับก็จะเป็น skill leader นะคือเพิ่มจำนวนเหล่าบรรดาลูกสมุนของเรานั่นแหละประมาณนี้เลยยิ่งอัพเยอะยิ่งเก็บลูกสมุนได้เยอะนะครับ ส่วน skill สุดท้ายคือการว่ายน้ำครับประมาณนี้เลยก็จะว่ายน้ำได้ไวขึ้นดำน้ำได้นานขึ้น blah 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 ก็ว่านไปนะครับ อ่ะมาพูดถึงระบบเกมต่อไปครับคือการเดิน quest เกมนี้มันจะมีการเดิน quest ที่ค่อนข้าง มีเอกลักษณ์ของตัวเองครับคือเขาจะโยนคุณเข้ามาในเกาะแล้วก็ให้คุณแบบ หาทางเอาเองว่ามึงจะเล่นยังไงมึงอยากเล่นยังไงก็เล่นนะประมาณนั้นเลยซึ่งถ้าหากว่าไม่มีไกด์ร่วมด้วยเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลานานเพื่อจะ หาคำตอบว่าแล้วกูต้องทำยังไงกับชีวิตกูดีนะครับซึ่งผมเนี่ยได้เตรียมไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางเว็บF95 ที่เขาแบบเตรียมไกด์ไว้เรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าทุกคนสนใจอยากให้ผมมาสอนเยีย quest ต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดให้ซึ่งคลิปนี้เนี่ยไว้ก่อนครับเราจะมาปูพื้นฐานกันเฉยๆเนาะมาถึงหัวข้อต่อมานะครับคือการใช้สูตรโกงนั่นเองครับหัวข้อนี้นะถ้าทุกคนรู้สึกว่าฉันอยากเล่นเองไม่อยากที่จะใส่สูตรเนี่ยสามารถข้ามไปได้เลยนะแต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่มีเวลาเล่นนะครับเขาค่อนข้างที่จะอยากจะฟาร์มให้ได้น้อยที่สุดประหยัดเวลาได้มากที่สุดแล้วก็ enjoy ให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ได้เตรียมสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆช่วงต้นเกมนั่นก็คือการโกงเลเวลและโกง point status นั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะฮะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับแม้ว่ามันจะครบ 10,000 แล้วก็อยากให้มันอยู่ตรงนี้ให้มันครบ 100,000 ไปเลยนะครับวานไปแม่ซึ่งการโกงนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องมีโปรแกรมสามัญประจำบ้านอย่าง Cheat Engine แล้วให้คุณเนี่ยเปิดโปรแกรมขึ้นมาซึ่งเมื่อโปรแกรมของคุณพร้อมแล้วนะครับให้กลับไปที่ตัวเกมอีกครั้งหนึ่ง แล้วมองหาค่า EXP ของคุณนะครับซึ่งตรงนี้ของผมยังเป็น0เนาะเพราะว่ามันเพิ่ง level up ไป ก็แก้ง่ายๆครับให้คุณวิ่งไปหาต้นไม้ตัดนะครับอาจจะเป็นพุ่มไม้เนี่ยจะง่ายสุดนะ วิ่งไปตัดพุ่มไม้เลยปุ๊บจะทำการเปิดปิดหน้าต่าง status อีกรอบหนึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมี 10 EXP ละก็ให้เรากลับไปที่โปรแกรม Cheat Engine อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วทำการ search ไปเลย 10 นะครับแต่ว่าตรงนี้ครับตรง value type เนี่ยให้คุณเปลี่ยน เป็น float นะครับ ประมาณนี้เปลี่ยนเป็น float แล้วก็ search ไปเลย 10ปุ๊บซึ่งเลขมันจะยังเยอะอยู่ไม่เป็นไรนะครับเราวิ่งไปหาต้นไม้ตัดอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ รอให้มันตัดเสร็จก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ให้เราเปิดตัว status ขึ้นมาเช็คอีกครั้งนะครับตอนนี้ EXP ของผมอยู่ที่ 30 แล้วเนาะให้ทำการกลับไปที่ Cheat Engine อีกครั้งแล้ว search ไปที่เลข 30 นะครับซึ่งมันก็ยังไม่พอครับเราจำเป็นที่จะต้องหาตัดเพิ่มนะฮะ โชคดีมากเจอพุ่มไม้นะครับมันก็จะกลายเป็นเลข 40 แล้วผมก็จะ search 40 และสุดท้ายผมก็จะได้ตัวเลขเดี่ยวๆมาเลยให้ทำการ double click ลงมาแล้วเปลี่ยนตรง value เนี่ยให้เป็นเลขที่ ผมว่าน่าจะสัก 10,000 แล้วกันจะได้ไม่ต้องโหดมากนะครับเปลี่ยนไปเลย 10,000 ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละจนกว่าคุณจะเพิ่ม EXP นะครับ ก็ง่ายๆครับให้ผมไปตัดต้นไม้ผมก็จะ level up เลยนะตอนนี้ผมจะกระโดดไปที่เลเวล14นะครับทุกคนสังเกตขวาบนเนาะคือเลเวลของเรานะฮะเราจะอยู่ที่เลเวล14นะครับเนี่ยเกมมันจะมีความผมพูดตรงๆนะรีวิวแบบไม่อวยนะเพราะว่าไงกูก็ไม่ได้เงินอยู่แล้ว มีแต่เสียเงินนะเกมนี้ขายใน Steam ทุกคนไปหาเล่นกันได้นะครับ มันมีความเอ๋อนิดนึงนั่นตั้งแต่สมัย beta แล้วคือมันจะบุกบ้านทำหาอะไรวันที่1วันที่2เนี่ยมันเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่เกมมันก็ไม่มีแบบความยากแบบหรือโหดไม่มีนะมันมีแบบ difficulty แค่ขั้นเดียว ขั้นเดียวน่าจะเป็น normal ป่าวะมึงเสือกบุกบ้านตั้งแต่วันที่2มึงบ้าหรือเปล่าถ้าหากว่าคุณไม่ใช้สูตรโกงนะบอกแล้วตาเหลือก ตาเหลือกมีเวลาให้มึง2วัน แล้วแม่งส่งคนมาเซิร์ฟเราตั้งแต่วันแรกแล้วด้วยเราเป็นโรคเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะจะเอาโหดไปถึงไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะสายแบบไม่โกงไม่อะไรเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงครับอ่ะตอนนี้คุณได้แต้มมาละคุณได้แต้มมา18แต้มละกับเลเวล14เนาะซึ่งถามว่าเอ้าเราโหดได้หรือยังพี่มันถึงเวลาที่เราจะโหดได้หรือยังถ้าหากว่าคุณอยากจะหยุดแค่นี้คุณจะไม่อยากโกงไปมากกว่านี้ละเพราะว่ากลัวไม่สนุกใช่ไหม เอาเลยคุณทำการแบบอัพได้เลยอัพแต้มได้เลยแต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะไปมากกว่านี้ผมขี้เกียจที่จะแบบ ปวดหัวช่วงต้นเกมอะแต่ว่าผมยังอยากคงความสนุกไว้อยู่ เอาแค่แบบต้นเกมผมไม่ทรมานมาก ทำตามผมแล้วกันนะครับคือตอนนี้ผมจะมีแต้ม status point อยู่ที่18ใช่ไหมกลับไปที่ Cheat Engine อีกรอบหนึ่ง แล้วกดไปที่ New Scan นะครับหลังจากนั้นตรง value type เนี่ยผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็น 4 byte เปลี่ยนกลับไปเป็น 4 byte แล้วทำการ search ตัวแต้มเมื่อกี้เลยนั่นก็คือ18นะครับแล้วกลับไปตรงเกมนะครับทำการอัพ status อัพอะไรก็ได้ครับให้ตัวเลขมันเปลี่ยนฮะผมจะอัพ strength ไว้เลยอ่ะ5ตอนนี้ผมจะเหลือ13ละผมจะ search ไป13เห็นไหม จริงๆแล้วมันค่อนข้างนิ่งแล้วนะเมื่อกี้เราจะเห็นว่าตัวเลขมันดิ้นอยู่2ตัวไอตัวที่ไม่ดิ้นเนี่ยเราก็เอาไอตัวนั้นออกมาปึ๊บทำการเปลี่ยนตัว9นะฮะเปลี่ยนเป็นผมแนะนำนะถ้าอยากให้เหลือความสนุกไว้อยู่บ้างนะครับให้มันแบบสบายช่วงต้นเกมแต่ว่ากลางเกมแล้วก็ late game นี่ก็ยังคงท้าทายแล้วก็ไม่โกงไปมากกว่านี้ยังอยากเหลือความสนุกไว้ ให้คุณเนี่ยเอาสัก 80 แต้มพอ มันจะเหลือความสนุกสนานไว้อยู่นะคือช่วงต้นเกมอะแน่นอนว่าเราจะสบายนะครับ แต่ว่าเข้ากลางเกมแล้วยากยากเหมือนเดิมนะยากแบบไร้เหตุผลเหมือนเดิม ซึ่งแต้มผมแนะนำให้อัพเลือดนะอัพเลือดไว้สัก 10 ขั้นไปหนักตรง speed กับ STR นะครับ คุณบริหารเอาเองแล้วกันคุณอยากจะเล่นบิวไหนนะ ผมแนะนำว่าก็ประมาณนี้เลือดสัก 15 ก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะบู๊ระยะประชิดที่เหลือเนี่ยก็ลง S Speed ก็ได้ STR ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ประมาณนี้แล้วคุณก็จะเหลือแบบความสนุกสนานไว้อยู่บ้าง แต่ต้นเกมเนี่ยจะบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่เข้าสู่โหมด easy mode นะครับเนี่ยผมสับฉับเดียวก็ตายเลยพวกเนี้ย แต่แน่นอนฮะเราก็ยังคงตายในฉับเดียวเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้ลงเลือดเยอะขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นเกมเนี่ยไอ้พวกกากๆเนี่ยจะมาแบบทำให้เราปวดหัวไม่ได้ละ ก็คุณก็คิดดูแล้วกันมันวันแรกมันก็ส่งมาแล้ว2คนอะส่ง3คนด้วยซ้ำอะนะครับ วันที่2แม่งส่งมาเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยเพื่ออะไรไม่รู้แล้วสึกส่งตัวอ้วนตัวใหญ่มาด้วยเนี่ย ตัวอ้วนตัวใหญ่มันถึกนะทุกคนมันไม่สามารถฉับเดียวตายได้นะเว้ยนะ ก็ประมาณนี้ฮะถ้าใครที่ไม่ใช้สูตรผมแนะนำนะครับ แนะนำนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมฮะฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มแบบตาเหลือกเลยวิ่งไปเก็บไม้เก็บหินนะเก็บไม้เก็บหินให้พร้อมทำอาวุธให้พร้อมนะครับ แล้วก็รับมือกับพวกมัน และถามว่าถ้าผมไม่อยากจะใส่สูตรแล้วแต่ผมอยากเวลไวต้นเกมผมต้องทำยังไงครับพี่มีเทคนิคให้ครับ คือให้คุณเนี่ยไปหาพวกแคมป์คนป่าให้เจอ ซึ่งมันจะอยู่เพิกซ้ายนี่นะทุกคนนะมันจะอยู่เพิกซ้ายนี่นะให้วิ่งเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกัน วิ่งมาเพิกซ้ายเลย จนกว่าคุณจะเจอแคมป์คนป่านะครับถ้าคุณเจอแคมป์คนป่าแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่คุณควรจะทำนะก็คือรอเวลาครับรอเวลาให้มันมืด รอให้พวกแม่งอ่ะหลับ แล้วก็แอบเข้าไปในบ้านของพวกแม่งนะครับ แล้วทำการ loot ของพวกแม่งตอนมันหลับ แล้วก็เก็บของข้างในนะจินตนาการภาพออกไหมประมาณนี้เลยรอให้พวกมันหลับ ย่องเข้าไปในบ้าน แล้วก็เข้าไปขโมยของพวกมัน เก็บให้เหี้ยนนะครับ ซึ่งของส่วนใหญ่ที่มีในตัวพวกมันเนี่ยจะเป็นพวกผลไม้ปีศาจนะครับ พูดกันแบบมีมเลยนะ มันคือผลไม้ปีศาจลูกมันจะออกสีฟ้าๆนะ ผมรอโอกาสที่จะเจอหมู่บ้านอยู่เนี่ยผมจะได้ให้ทุกคนดูนะ ลูกมันจะสีฟ้าๆเล็กๆ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญสำคัญยังไง มันให้ EP ครับทุกคน มันให้ EP แล้วค่อนข้างที่จะดีเยอะในช่วงต้นเกม แต่กลางเกมเข้ามาแบบสักเวล10อย่างเงี้ยเริ่มจะเป็นปัญหาละ เริ่มจะเป็นปัญหาแล้วเพราะมันให้นิดเดียว เขาจะเน้นไปที่การล่าบอสนะครับทุกคน ล่าบอส เพราะมันจะได้ผลไม้ปีศาจแบบลูกใหญ่ ให้ทีหนึ่ง2,000 EXP อะไรอย่างงี้ก็ว่านไปนะครับ มันจะเป็น feel ประมาณนั้นนะทุกคนนะ เจอยังเนี่ยนี่ไง เนี่ยนะฮะหมู่บ้านคนป่าจะประมาณนี้เลย ให้แนะนำให้มาตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะหลับกันเนาะ แล้วเราก็แอบเข้าบ้านมัน ก็กดเข้าบ้านมาเลย พวกมันเข้าบ้านมาไม่ได้เลยนะ เรียกได้ว่าใช้ได้นะ เราก็สามารถมานอนฟื้นเลือดได้ ถ้ามันไม่กลางคืนมันไม่เข้าบ้านนะ ผมนึกว่ามันแก้ตรงนี้แล้วมันก็ไม่แก้ก็ดีเหมือนกันคือใครอยากมาฟาร์มตอนเช้านี่ก็ใช้วิธีนี้เลย ยืนสู้ใกล้ๆบ้านครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ยืนสู้ใกล้ๆบ้าน ปั๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งเริ่มเจ็บละ เข้าบ้าน นอน การฟาร์มแคมป์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่า เราสู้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  ใกล้หมดแรงละ เข้ามานอนนะครับ ก็จะ loop ประมาณนี้ แต่แนะนำว่าตอนกลางคืนจะง่ายกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องสู้เลย เราสามารถแอบมาขโมยของได้เลยนะครับ ซึ่งของมันก็สัพเพเหระเยอะแล้วก็มีประโยชน์เพียบเลยต้นเกมคือเอาเลยง่ายๆอ้วนเลย นี่หน้าตาผลไม้ปีศาจจะประมาณนั้นนะครับ ถามว่าสาวๆเนี่ยผมไม่อยากฆ่าเลยผมเสียดายมากพี่ทำไงดี น้องก็ต้อง craft ไอตัวกระบองนี่มานะครับ นี่ตัวกระบองนี่พี่ใช้ดูเลย ปึ๊บ ถือมาเลย ทำการฟาด ฟาดน้องเขาไว้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บซึ่งมันใช้เวลานานมาก เพราะกระบองมันกากครับ แต่ถ้าน้องสลบเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ คุณสามารถอุ้มน้องกลับบ้านแล้วก็เอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับ แต่วิธีที่ง่ายกว่าคือการจับตอกนะครับ กดตัว R เนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันแต่ว่าจะเบลอนะครับ เพื่อเลี่ยงเนาะ วิธีนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการทำให้น้องนั้นเกลียดเรา ไม่แนะนำให้ทำแนะนำให้แบบน้องหมดแรงแล้วก็ปล่อยน้องแล้วก็อุ้มน้องกลับบ้าน ซึ่งวิธีการอุ้มครับประมาณนี้เลย กดที่ตัวน้องนะครับ แล้วกดตรง carry เนาะ เราก็จะทำการอุ้มน้องกลับบ้านเลย ซึ่งแน่นอนครับ มันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งช้าลง ยิ่งถ้าหากว่าเราไม่อัพ skill carry เนี่ยเราวาร์ปไม่ได้เห็นไหม carry too many NPC เห็นไหมวาร์ปไม่ได้ วิธีแก้ก็คือคุณต้องอัพ skill carry ให้ได้สัก 2 ขั้นนะครับ ผมวางน้องไว้ก่อน ผมไม่เก็บเนาะ ช่วงต้นเกมผมยังไม่อยากแบบหาปากมาเลี้ยงอะ่ะเข้าใจปะ ค่าคุ้งค่าข้าวมันค่อนข้างเขียมนะครับทุกคน นี่ฮะก็จะเป็นแนวทางการเล่นแบบขั้นต้นเลยทุกคน แนวทางการเล่นขั้นต้นแล้วก็การ ใช้สูตรต่างๆนานาเนาะถ้าหากว่าทุกคนสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะว่าพี่สอนเปิดด่าน เคลียร์ quest เคลียร์บอสอะไรก็ว่าไป แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำให้นะครับ แน่นอนนะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ฮะเพราะว่าไปติดเกมอื่นด้วย <laughs> ยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับ แต่จะแวะกลับมาทุกครั้งที่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบลืมกันนะครับผมนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ จุ๊บๆอย่าลืมกดลงกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับ